สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับวิดีโอนี้นะครับเรามีแอปหาเงินใหม่ล่าสุดนะครับวันนี้ก็วันที่ สอง เดือนมกราคม สองห้าหกหก นะครับก็ปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับผมก็จะมาสอนในส่วนของวิธีการดาวน์โหลดแอป วิธีการสมัครสมาชิก วิธีการสร้างรายได้แล้วก็วิธีการถอนเงินนะครับ ก็ จะบอกแล้วก็อธิบายคร่าวๆในส่วนของแอปนี้ว่าเป็นแอปเกี่ยวกับอะไร สร้างรายได้ยังไงนะครับ แล้วก็มีช่องทางการถอนเงินอะไรบ้างเนาะ ซึ่งแอปนี้นะครับมีชื่อว่าแอป My Pop Star นะครับ ก็จากค่าย จากของเอ่อค่ายของ จี เจ เนาะ J U H E นะครับ หรือค่ายเดียวกันกับแอปพลิเคชัน MooTube นะ ที่เกี่ยวกับการดู YouTube อันนี้เนาะ ส่วนนี้ก็คือน่าจะเป็นเกมนั่นแหละทุกคนนะเท่าที่ผมดูตอนนี้เลยนะครับ สำหรับยอดดาวน์โหลดนะก็ถือว่าสูงมากนะ แต่ว่ายังไม่มีรีวิวสำหรับของคนไทยเราตรงนี้นะครับ ก็ใครที่เคยเล่นแอปนี้นะครับ ก็ฝากนะฝาก แนะนำกันได้นะในส่วนของแอปนี้นะเพราะว่าผมก็เป็น มือใหม่นะในส่วนของแอปนี้นะครับอ่ะอันนี้คือในส่วนของประวัติของเขานะแอปนี้นะต้องเล่นในส่วนของ Android เวอร์ชัน ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ แอปนี้นะมีตั้งแต่วันที่ สิบเก้า ตุลา สองห้าหกห้า อีกนะครับ ตรงนี้เนาะอ่าแล้วก็เวอร์ชัน หนึ่งจุดหนึ่งจุดสี่ นะครับอ่าเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเนาะใครที่เคยเล่นแอปนี้แล้วนะฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงกันบ้างเนาะในส่วนของแอปนี้นะครับผมคิดว่าสามารถถอนเงินได้จริงถ้าหากว่ามาจากค่ายเดียวกันกับ MooTube นะแต่ถ้าว่าใครที่เคยเล่นแล้วแล้วก็เคยถอนเงินไปแล้วแล้วก็เป็นยังไงกันบ้างนะฝากคอมเมนต์ฝากแชร์นะฝากแชร์หมายถึงว่าคอมเมนต์เนาะฝาก แชร์ประสบการณ์ที่เราเคยเล่น นะครับสำหรับแอปนี้เนาะโอเคนะครับตอนนี้ก็ทำการติดตั้งอยู่นะครับแล้วก็อยู่ในส่วนของสแกนนะว่า มีความปลอดภัยหรือเปล่านะครับถ้าหากว่ามันขึ้นแบบนี้ก็แสดงว่าปลอดภัยดีนะครับ จากนั้นก็ให้เราเปิดแอปพลิเคชันเลยนะครับ ก็เสร็จแล้วในสองขั้นตอนการดาวน์โหลด แล้วก็ขั้นตอนการติดตั้งนะครับ ต่อมาก็คือขั้นตอนของการสมัครสมาชิกต่อนะครับ เข้าสู่ระบบเพื่อรับอ่ะเราก็กดคำว่าเข้าสู่ระบบตรงนี้นะครับผมนะจากนั้นก็ช่องทางการเข้าสู่ระบบก็คือช่องทางการสมัครสมาชิก มีอยู่ด้วยกันอยู่ สอง ช่องทางก็คือช่องทางแรกก็คือผ่านของ Gmail นะครับก็คืออันนี้นะช่องทางที่ สอง ก็คือผ่านด้วย Facebook นะครับ อันนี้เราก็เลือกเลยนะว่าเราจะสมัครผ่านช่องทางไหนนะครับที่เราสะดวกที่สุดนะครับแล้วก็กดเลือกได้เลยนะครับ เมื่อเรากดเลือกเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะมันก็จะมาเชื่อมต่อกับบัญชีของเราที่เราเชื่อมต่อไม่ว่าจะเป็น Facebook หรืออีเมลเนาะอันนี้ก็เริ่มเล่นเกมอ่าน่าจะเป็นเกมนะครับทุกคนนะช่องทางการถอนเงินนะ ผมดูแล้วมันเหมือนกับเกมของ Pop Star Winner ทุกคนนะ มันคล้ายกันเลยนะ ก็การถอนเงินก็อ่ะ สูงสุดก็ หนึ่งพัน บาทเหมือนกันเลยทุกคนนะ และก็มีการถอนเงินเข้าบัญชีของ True Money Wallet ด้วยตรงนี้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะครับผมนะเรามาดูกันนะครับว่ามันมีภารกิจอะไรกันบ้างนะที่เราจะถอนเงินนั้นคือต้องใช้เหรียญนะครับ อย่างต่ำนะครับก็คือกี่เหรียญแล้วก็ใช้เพชรกี่เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับ อันนี้คือกฎของการถอนเงินนะสามารถถอนได้อ่าแล้วก็เงินเข้ามานะประมาณ เจ็ด วันด้วยกันนะครับ แล้วก็เขาเขียนไหมอ่านี่ทุกคนเขาเขียนนะสามารถถอนได้วันละ ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้เนาะ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่ สิบ บาท ใช้เหรียญอยู่ที่หนึ่งละ หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญแล้วก็ใช้เพชรอีกเป็นค่าธรรมเนียมอยู่ที่ สามร้อย เพชร แต่ถ้าหากว่าเรามีเหรียญเยอะนะ ก็แนะนำให้เราถอนตั้งแต่ หนึ่งร้อย บาท สองร้อย บาท ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาทนะครับ เพราะว่าไม่ต้องใช้เพชรนั่นเองตรงนี้นะครับ แต่นี่คือประวัติการถอนเงินนะ ผมก็ยังไม่เคยถอนเงินนะ อันนี้คือได้รับเหรียญจากที่เราสมัครสมาชิกเมื่อกี้เขาให้เหรียญเหรียญแกเราฟรีๆ หนึ่งหมื่นสอง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญด้วยกันนะครับ เราต้องหาเหรียญอีกประมาณ หนึ่งแสนห้าพัน เหรียญก็สามารถถอนได้ขั้นต่ำสิบ บาท แล้วก็หาเพชรอีก สามร้อย เพชรตรงนี้นะครับ วิธีการนะก็คือเป็นการเล่นเกมอ่ะเรามาเล่นเกมก่อนก่อนที่เราจะไปเจาะลึกกับเมนูต่างๆตรงนี้นะครับ ก็คิดว่าไม่ยากเนาะสำหรับคนที่เคยติดตามช่องของ เอ เอ็น ซี ที่ผ่านมานะครับอ่ะอันนี้มันโผล่มาก็เหมือนเดิมเลยเนาะกดรับเหรียญฟรีๆนะครับ เก้าสิบเจ็ด เหรียญนะครับอ่าถ้าเราอยากได้เหรียญมากขึ้น เพียงแค่กด add อันนี้ไปนะครับ แล้วก็กากบาทปิดไปนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวผมจะเล่นตาหนึ่งนะอ่าจบแล้วทุกคนนะนี่คือเลเวลที่หนึ่งนะก็เมื่อเราเล่นจบไปเลยนะ step ต่อมาคือได้รับเหรียญมา แล้วก็ถ้าเราอยากดูวิดีโอต่อก็ได้รับมาอีกประมาณ ห้า เท่านะครับ ถ้าเราไม่อยากดูก็กากบาทปิดไปนะครับ แล้วก็มาที่เมนูต่อมาอ่ะเมนูนี้แล้วกันคือเมนูงานนะเพราะว่าเมนูการเชิญเพื่อนเมนูงานต่างๆตรงนี้คือมันก็อยู่ในนี้แหละเนาะกดที่เมนูนี้เลยแล้วเลยทุกคนนะ เมนูนี้คือเมนูงานเนาะก็จะมีงานของการเข้าสู่ระบบขั้นต่ำอ่านี่การเช็คอินกดเข้าไปนะครับ อ่าเช็คอินแล้ววันนี้นะครับรับไปเลยสามร้อยเหรียญแล้วก็ถ้าเรากดรับเหรียญตรงนี้ก็รับไปสองเท่าเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะเช็คอินได้สามสิบวันติดต่อกันเราจะได้รับเหรียญประมาณ สองหมื่น เหรียญแล้วก็อีกสามแล้วก็อีกนะห้าแล้วก็อีกนะก็คือว่าเป็นเพชรนะครับโอ้ผมพูดมั่วแล้วทุกคนเมื่อกี้เนาะก็คือลิ้นพันกันอันนี้คือขออภัยด้วยแล้วกันเนาะอันนี้คือถ้าเรานะครับเช็คอินห้าวันติดต่อกันรับไปห้าเพชรติดต่อกันสิบแปดวันรับไปนะครับอ่าไม่ใช่ห้าเพชรนั่นคือรับเพชรไปแล้วก็อันนี้คือรับเพชรไปเหมือนกันแล้วก็เช็คอินติดต่อกันยี่สิบห้าวันก็รับเพชรไปเหมือนกันตรงนี้นะครับแล้วก็อันนี้คือมีการมีกฎของเขาด้วยตรงนี้นะครับก็คือเขาจะอธิบายว่าถ้าเราเช็คอินไปกี่วันกี่วันได้รับอะไรบ้างตรงนี้นะมันจะมีของขวัญด้วยตรงนี้นะครับ วันที่ สาม วันที่ เจ็ด วันที่ สิบสี่ แล้วก็วันที่ สามสิบ ก็ได้รับเป็นโบนัส ก็คือเป็นในส่วนของของขวัญพิเศษจะมีเหรียญเยอะกว่าเดิมนั่นเองนะครับตรงนี้เนาะ ต่อมาคือรางวัลกวาดล้างนะครับ เล่นจนถึงระดับที่ สิบห้า คือเป็นการเล่นเกมให้ถึงเลเวล สิบห้า นั่นเองนะครับผมนะ แล้วก็ในส่วนการดูวิดีโอนะครับ เราดูวิดีโอไปทั้งหมด ห้า ครั้ง มีโอกาสรับเหรียญอยู่ที่ สามร้อย เหรียญกับอีก สอง เพชรนะครับ ส่วนนี้ก็รับเหรียญไป หนึ่งพัน เหรียญกับอีก สาม เพชรนะครับ แล้วก็เล่นขูดบัตรนะครับ อ่า ยี่สิบ ครั้งด้วยกันนะครับ ก็กด go ไปแล้วก็จะมีเกมขูดบัตรอันนี้นะ แล้วก็ scratch ไปตรงนี้นะครับผมนะ อันนี้ก็น่าจะได้รับอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ประมาณ สามร้อย เหรียญกับอีก สอง เพชรนะ แล้วก็ครบสิบรูเล็ตแล้วก็กดตรงนี้ไปเนาะเล่นไปทั้งหมด สิบ ครั้ง รับไป สามร้อย เหรียญกับอีก หนึ่ง เพชรนะ แล้วก็อันนี้คือเล่นเกมนะ สิบ ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ ก็มีโอกาสรับเหรียญอยู่ที่ สามร้อย เหรียญกับอีก สอง เพชรนะครับ แล้วก็อันนี้คือการกรอก ไอ ดี คำเชิญนะครับ ก็รับไป ห้าพัน เหรียญก็กดเข้าสู่ แล้วก็ให้เรากรอกนะครับ ไอ ดี หรือ ไอ ดี นี้เลยนะครับ หนึ่ง หก ศูนย์ เก้า สี่ สี่ แล้วก็กดคำว่า done ไป แล้วก็จากนั้นก็กดคำว่ารับรางวัลไปนะครับ คุณจะได้รับไปอยู่ที่เท่าไหร่ ห้าพัน เหรียญนั่นเองตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็สุดท้ายก็คือการโปรโมทแอปพลิเคชันก็คือการเชิญนะครับ รับไปสูงสุดอยู่ที่ แปดพัน เหรียญกับอีก ห้าสิบ เพชรนะครับ ข้างบนนี้นะครับ ข้างบนนี้คือเป็นภารกิจรายวันนะ เราสามารถทำได้ทุกวันนะครับ แล้วก็อันนี้คือสามารถทำได้แค่ครั้งเดียว ก็คือเราใส่รหัสเชิญแล้ว จะไม่สามารถที่จะใส่ได้ต่อไป ก็คือสามารถใส่ได้แค่ครั้งเดียวเนาะ ส่วนเชิญเพื่อนที่สามารถที่ที่จะเชิญหรือสามารถที่จะโปรโมทได้ตลอดชีพนะ นี่คือเขาไม่ได้จำกัดนะว่า หนึ่ง วันสามารถที่จะโปรโมทได้กี่ครั้ง มีคนสมัครได้กี่คน อันนี้เขาไม่ได้จำกัดตรงนี้นะครับ แล้วก็เราจะได้รางวัลไป สองหมื่น เหรียญก็ต่อเมื่อเราแชร์ลิงก์ไปมีคนสมัครผ่านลิงก์ของเราปั๊บ แล้วก็จากนั้นก็เขาใส่รหัสเชิญของเรานะ เขาใส่รหัสเชิญของเราไปปั๊บเลยนะ เราก็จะได้รับอยู่ที่ สองหมื่น เหรียญ และก็ถ้าว่าเขาเล่นเกมนะ ครบ สิบ ครั้ง เราก็จะได้รับไปอีก ห้าสิบ เพชร แล้วก็ถ้าหากว่าเขาเล่นนับ สิบ ด่านนะ ผ่านไปนะ แต่ละวันเนาะ หากเพื่อนของคุณผ่าน สิบ ด่านเป็นเวลา สาม วันติดต่อกัน คุณจะได้รับรางวัลอยู่ที่ หกหมื่น เหรียญ ถ้าว่าเพื่อนของเรานั้นเล่นไปนะครับ ผ่านไปวันละ สิบ ด่านเนาะ ติดต่อกัน สาม วันเราก็รับไปเลย หกหมื่น เหรียญด้วยกันตรงนี้นะครับ และนี่คือเกมใหม่ที่เรามาแนะนำในวันนี้เนาะ ผมยังไม่เคยถอนเงิน แล้วก็ผมก็ยังไม่รู้ว่าใครเล่นบ้างเนาะ และก็ถ้าว่าใครเคยเล่นแล้วนะ เคยเล่นแบบเงียบๆเนาะ ก็ฝากคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าเป็นยังไงกันบ้าง เคยถอนกันหรือยังอะไรยังไงพวกนี้เนาะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้าหากว่าผมสามารถถอนเงินได้เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปการถอนเงินให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็สำหรับวิดีโอนี้มาแนะนำแอปหาเงินใหม่เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีครับ